สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็กดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3รอไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกุมภ์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีกุมภ์ทุกท่านคะ ในช่วงเดือนกันยายนดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างมารับฟังกันเลยค่ะโดยภาพรวมในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะยังอยู่ในช่วงที่ท่านนั้นจะต้องแบกรับภาระหลายด้านค่ะทั้งเรื่องของการงานและเรื่องส่วนตัว ข้อดีก็คือว่าในช่วงเดือนนี้ท่านนั้นเป็นคนที่ฉลาดเฉลียวสติปัญญาและไหวพริบดีนะคะ และที่สำคัญมีคนเมตตาช่วยเหลือ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่คนที่ท่านรักและเคารพคนที่ท่านนับถือ เป็นอีกหนึ่งเดือนที่จะทดสอบความอดทนอดกลั้นว่าท่านจะอดทนได้ในระดับใดนะคะถ้างั้นขออนุญาตเตือนชาวราศีกุมภ์ก่อนนะคะเป็นอันดับแรกเพื่อที่ว่าท่านฟังแล้วท่านจะได้ระมัดระวังนั่นเองค่ะในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านค่อนข้างที่จะหัวร้อน เรียกได้ว่าอารมณ์ขึ้นเร็วมากฉะนั้นท่านจะต้องระมัดระวังใจเย็นๆค่ะต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้อย่าคิดเร็วทำเร็วจะเกิดการผิดพลาดเกิดผลเสียมากกว่าผลได้บางท่านเสียงานดีๆพลาดโอกาสดีๆบางท่านก็สูญเสียทรัพย์สินเงินทองฉะนั้นในเมื่อเราทราบดวงล่วงหน้าเช่นนี้แล้วท่านก็ต้องใจเย็นๆนะคะ การเงินของท่านในช่วงเดือนกันยายน ก็ถือว่าดีกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาแต่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับการเงินฟังไปเรื่อยๆนะคะอยากทำอะไรท่านสามารถทำได้เลยในช่วงเดือนกันยายนนี้ค่อยๆทำค่อยๆเริ่มนะคะหากมีเรื่องสำคัญที่จะ รีบทำในช่วงเดือนนี้ก็ให้เร่งลงมือทำสุดท้ายแล้วจะสำเร็จ คนยังคงเป็นอุปสรรคคนจะสร้างปัญหานำปัญหามาให้ท่านต้องแก้ไขทำให้ท่านหงุดหงิดหัวร้อนและอึดอัดลำบากใจฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะอย่าไว้ใจคนมากเด็ดขาด เอาล่ะมาฟังด้านการงานของท่านกันบ้างว่าจะเป็นยังไงนะคะในช่วงเดือนนี้และเดี๋ยวจะบอกการเงินให้ท่านได้ทราบเป็นลำดับถัดไปค่ะการงานของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะงานจะเข้ามามากกว่าช่วงที่ผ่านมาอะไรก็ตามที่ท่านคาดไม่ถึงมักจะเกิดขึ้นที่สำคัญงานจะไม่นิ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะงานบางอย่าง ไม่คิดว่าจะได้ทำกลับได้ทำงานบางอย่างไม่อยากทำแต่ก็ต้องจำใจทำเพราะเป็นงานที่ท่านไม่สามารถปฏิเสธหรือว่าหลีกเลี่ยงได้นั่นเองค่ะมีดวงได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาดีในช่วงเดือนกันยายนนี้หากติดขัดมีปัญหาให้ท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจะสำเร็จบางท่านในช่วงระยะเวลานี้ตำแหน่งหน้าที่การทำงานเปลี่ยนแปลงไปได้ย้ายแผนกย้ายส่วนย้ายฝ่ายย้ายไปอยู่ในที่ที่ท่านอยากจะย้ายไปนะคะในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะได้สัมผัสกับงานที่ท่านไม่ถนัดและยังไม่เคยได้ทำมาก่อนงานค่อนข้างยุ่งและวุ่นวายพอสมควรและสิ่งหนึ่งที่ท่านจะได้สัมผัสอย่างแน่นอนก็คือว่างานของท่านมักจะติดติดขัดขัดมีปัญหา งานจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควรนะคะปัญหาเก่าจบไปปัญหาใหม่จะเข้ามา มีดวงได้แก้ไขงานที่คนอื่นทำผิดพลาดมีดวงได้แก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นและงานจะไม่นิ่งจะไม่เป็นไปตามแผนการที่ท่านนั้นได้วางเอาไว้ฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะต้องมีสติอยู่ตลอดเวลานะคะและห้ามหัวร้อนเด็ดขาดเพราะว่านอกจากงานจะติดขัดแล้วคนยังคอยสร้างปัญหานั่นเองค่ะนะคะให้ท่านใจเย็นๆควบคุมอารมณ์ให้ได้ท่านสั่งอีกอย่างบางครั้งจะมีคนทำอีกอย่างหรือพูดอีกอย่างพูดคุยกันแล้วเข้าใจคนละอย่างฉะนั้นท่านจะต้องระมัดระวังคนเข้าใจผิดในคำพูดให้ระมัดระวังคำพูดนะคะจะพูดคุยอะไรคำพูดคำจาของท่านจะต้องชัดเจนท่านจะต้องเด็ดขาดแต่หากหงุดหงิดโมโหให้ท่านคิดก่อนพูดนะคะหรือ อย่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ หากท่านหงุดหงิดโมโหอย่าเพิ่งพูด ถอยออกไปก่อน ใจเย็นลงแล้วค่อยคุยนะคะช่วงนี้ท่านจะมีข่าวดีหากท่านพูดคุยแต่สิ่งดีๆพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์จะสำเร็จแต่หากพูดไม่คิดพูดเพราะหงุดหงิดโมโหพูดเพราะอารมณ์ร้อนระวังนะคะคำพูดคำจาจะนำพาซึ่งศัตรูมาให้ท่านหรือจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ท่านในทันทีฉะนั้นให้ท่านระวังคำพูดให้มากๆนะคะอย่าไว้ใจคนมาก จะพูดอะไรก็ให้ท่านนั้นคิดก่อนพูดเสมอการนัดหมายต่างๆระวังจะมีการเลทเลื่อนล่าช้านะคะระวังโดนผิดนัดเลื่อนนัด ระวังท่านจะเจอกับคนที่ไม่มีสัจจะวาจาข้อดีก็คือว่าหากท่านตั้งใจที่จะหางานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำถ้าท่านขยันขนขวายท่านจะได้ทำนะคะในช่วงระยะเวลานี้ท่านมีดวงได้รับข่าวที่ท่านรอคอยไม่ว่าท่านนั้นกำลังจะรอคอยข่าวใดอยู่ก็ตามท่านจะได้รับข่าวนั้นๆนะคะและที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้ท่านทำงานเก่งไหวพริบดีแก้ไขกับปัญหาเก่งมากมีข่าวดีจากการพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์แต่ว่ากว่าจะสำเร็จไม่ง่ายเลยนะคะขอให้ท่านทำให้เต็มที่ สำหรับการพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์ในช่วงระยะเวลานี้นั่นเองค่ะ สำหรับท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนะคะทั้งที่มีหน้าร้านและไม่มีหน้าร้านในช่วงระยะเวลานี้พยายามกระตุ้นยอดขายนะคะจัดโปรโมชั่นก็ได้อย่าขายแบบเดิมๆเด็ดขาดนะคะในช่วงเดือนกันยายนนี้ขออภัยนะคะเสียงหายท่านค่อนข้างที่จะเหนื่อยกายเหนื่อยใจพอสมควรค่ะเหนื่อยกายกับงานนะคะเหนื่อยใจกับคนรอบข้างยังไงก็ขอย้ำว่าให้ท่านใจเย็นๆนะคะระวังจะทะเลาะกับคนรอบข้างทั้งที่บ้านและที่ทำงานมาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะทีนี้การเงินของท่านในช่วงเดือนกันยายนนี้เข้ามามากนะคะเข้ามามากขึ้นมีข่าวดีด้านการเงินซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จค่ะแต่ว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะกว่าจะสำเร็จท่านจะต้องใช้ความพยายามมากเป็นพิเศษท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์งานเพิ่มขึ้นแต่ว่าขอเตือนให้ท่านระมัดระวังการรับงานจากลูกค้าระวังจะเจอกับงานที่แฝงมาด้วยกับปัญหานะคะมองภายนอกดูเหมือนว่าจะเป็นงานง่ายแต่พอลงมือทำกลับเป็นงานยากงานหินส่งผลให้ท่านนั้นทำงานเหนื่อยแต่ได้ไม่คุ้มค่าเหนื่อยระวังนะคะงานบริการต่างๆรายรับเพิ่มขึ้นแต่จะเจอกับลูกค้าที่กวนๆไม่ค่อยจะน่ารักค่อนข้างที่จะบ่อยพอสมควรยังไงก็ใจเย็นๆนะคะ ขอย้ำว่าอย่าหัวร้อนนะ ค่อยๆพูดค่อยๆจากับลูกค้านะคะเพราะว่าเราทำงานบริการเราต้องอดทนนิดนึงนะคะ ชาวราศีกุมในช่วงระยะเวลานี้ท่านมีดวงจะได้เงินพิเศษค่ะบางท่านจะมีรายรับมากกว่า1ช่องทางนะคะเช่นได้เงินพิเศษจากงานพิเศษหรือเจรจาต่อรองผลประโยชน์ด้านการเงินถึงแม้ว่ามันอาจจะเหนื่อยหน่อยต้องใช้ความพยายามมากหน่อยแต่สุดท้ายแล้วท่านจะ สำเร็จนะคะในช่วงระยะเวลานี้หากจำเป็นที่จะต้องเซ็นเอกสารต่างๆขอให้ท่านอ่านเอกสารให้ละเอียดรอบคอบนะคะเข้าใจดีแล้วค่อยลงมือเซ็นนะคะโดยเฉพาะเอกสารที่สำคัญสำคัญรวมไปถึงท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารและตัวเลขด้วยนะคะดูเอกสารให้ดีๆระวังผิดพลาดเงินถือว่าหมุนได้คล่องค่ะในช่วงระยะเวลานี้แต่ก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะเพราะว่าการเงินของท่านนั้นค่อนข้างที่จะรั่วไหลเข้ามือซ้ายออกมือขวาค่ะการเงินในช่วงระยะเวลานี้นะคะรายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้านค่อนข้างที่จะจุกจิกมีดวงเสียเงินไปกับสุขภาพด้วยนะคะหากไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเองก็อาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคนภายในครอบครัวเช่นคู่ครองคนรักญาติผู้ใหญ่นะคะ หรือบุตรหลาน แม้แต่ตัวของท่านเองด้วยมีดวงเสียเงินไปกับการทำงานเช่นซื้ออุปกรณ์การทำงานเพิ่มหรืออุปกรณ์การทำงานหายหาไม่เจอต้องซื้อชิ้นใหม่หรืออุปกรณ์การทำงานพัง ชำรุดพังเสียหายต้องซ่อมนะคะค่าใช้จ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงจะมีมาค่อนข้างที่จะบ่อยในช่วงเดือนกันยายนนี้และค่าใช้จ่ายที่เข้ามานะคะล้วนแล้วแต่เป็นรายจ่ายที่ท่านจำเป็นต้องจ่ายทั้งสิ้นไม่สามารถปฏิเสธหรือว่าหลีกเลี่ยงได้เลยและขอเตือนอีกครั้งระมัดระวังจะทะเลาะกับคนในครอบครัวเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องผลประโยชน์ยังไงก็ใจเย็นๆนะคะค่อยๆพูดค่อยๆจา หากท่านตั้งใจที่จะซื้ออะไรในช่วงเดือนกันยายนนี้สุดท้ายแล้วท่านจะได้ซื้อนะคะถามว่าหากท่านอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงท่านสามารถเสี่ยงได้หรือไม่เสี่ยงได้นะคะแต่ว่าต้องดูที่พื้นฐานดวงของท่านด้วยว่าที่ผ่านมาท่านเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้วได้หรือไม่เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้หากพื้นฐานดวงดีดวงไม่ดีจริงๆนะคะคือพูดง่ายๆถ้าท่านพื้นฐานดวงดีๆท่านก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบางท่านโชคลาภมีแต่ว่าโชคลาภจะมาจากงานอาจจะเป็นการได้รับข่าวดีหรือว่าได้งานดีๆได้โปรเจกต์ดีๆนะคะหรือบางท่านแก้ไขกับปัญหาสำเร็จคือพูดง่ายๆอะไรก็ตามที่ท่านได้มาในช่วงเดือนกันยายนนี้นั่นคือโชคลาภนั่นเองนะคะในช่วงระยะเวลานี้ขอเตือนอีกครั้งให้ท่านมีสติในการใช้จ่ายและอย่าเชื่อใจคนมากเรื่องเงินเงินทองทองโดยภาพรวมการเงินรายรับเข้ามามากขึ้นแต่ไม่เหลือเก็บแต่ก็ไม่ถึงขั้นเงินขาดมือหมุนเงินได้แก้ไขกับปัญหาเก่งนะคะแต่อย่าไว้ใจคนมากนะคะข้าขออวยพรให้ชาวราศีกุมทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ